สวัสดีค่ะเพื่อนๆและพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับช่องเพียรพารวย ชาแนล นะคะ มาพบกันนะคะกับแนวทางลาวพัฒนานะคะ ชุดเต็มฉบับนะคะ ชุดเจาะสี่ตัวสามตัวสองตัวนะคะ ชุดเจาะเลขในตารางนะคะ ก่อนที่จะรับชมรับฟังแนวทางต่อไปนะคะ แอดก็จะพามาสรุปผลนะคะของวันที่ ยี่สิบเก้า ก่อนนะคะ ว่าแนวทางที่ให้ไปนะคะ เข้า ตัวไหนบ้างนะคะ หลุดตัวไหนบ้างเนาะ ชุดหก หกตัวนะคะ แนวทางออกหกเจ็ดหนึ่งนะคะ สี่ศูนย์ศูนย์นะคะ อ่า สองตัวบนหลุดไปเนาะ สองตัวล่าง ชุดสี่ตัวก็หลุดนะคะ เข้า เข้าชุด ล่างนะคะ หกเจ็ดนะคะ ชุด ชุดหกตัวนะคะ พี่น้องจ๋าเข้าชุดนี้นะคะ หกเจ็ดนะคะ เลขในตารางก็มานะคะ วิ่งรูดก็เข้านะคะ สี่ นะคะ สี่หกนะคะ วิ่งรูดถ้า เจาะได้ก็จะไปเข้าหนึ่งสี่ล่างนะคะ ทางสปทางชุดสี่ตัวนะคะ บางเว็บนะคะ บางเว็บก็เอาหกเจ็ดเป็นล่าง บางเว็บก็เอาหนึ่งสี่เป็นล่างนะคะ ก็สำหรับสี่ตัวไม่เข้านะคะ เจ็ดหนึ่งเกือบเกือบเนาะ หกเจ็ดหนึ่งนะคะ สามตัวก็ไม่เข้านะคะ เข้าสองตัว สองตัวล่างนะคะ พี่น้อง ไปลุ้นกันต่อเนาะ วันที่หนึ่งนะคะ เดือนธันวาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ กับแอดเพียรพารวยนะคะ ลาวพัฒนานะคะ สี่ตัว สามตัว และสองตัวเด่นนะคะ ไปขีดเส้นมาเนาะพี่น้อง เลขในตารางนะคะ มีหนึ่งนะคะ มีห้า มีเก้า แปด สี่ สองนะคะ ถ้าไม่ชอบตัวที่แอดเจาะนะคะสามารถเจาะเองได้นะคะพี่น้อง แปด หนึ่ง ห้า เก้านะคะสำหรับชุดสี่ตัวเนาะขอให้แตกนะคะรอบนี้เนาะ ห้า หนึ่ง สี่ สองนะคะสำหรับชุด ชุดสี่ตัวนะคะชุดเด่นสี่ตัวนะคะ สามตัวนะคะมีแปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง สี่ สอง แปด สี่ สอง ห้า เก้า สองนะคะสำหรับชุดตัวเด่นสามตัวนะคะ ชุดสองตัวเด่นนะคะ แอดลงให้ทั้งหมดแปดชุดนะคะสำหรับชุดเด่นสองตัวนะคะ เข้ามาดีต่อเนื่องนะคะสำหรับชุดตัวเด่นเนาะ ห้าหนึ่งนะคะ ห้าสี่ ห้าสอง เก้าสอง สี่สอง แปดสี่ ห้าห้า ห้าศูนย์นะคะสำหรับชุด ตัวเด่นนะคะ สองตัวนะคะไปกลับนะคะ บนล่าง รอบที่แล้วนะคะชุดนี้สูตรนี้นะคะสูตรสองตัวนี้นะคะรอบที่แล้วเข้าหกเจ็ดนะคะ รอบที่แล้วก่อนนะคะเข้าศูนย์สองนะคะแล้วก็เข้า แอดจำไม่ได้แล้วพี่น้อง เข้าศูนย์สองเข้าล่างนะคะชุดหกตัวนะคะแล้วก็เข้ารู้สึกว่าจะเข้าหนึ่งสี่ด้วยเนาะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะแต่ว่าแตกสองตัวนะคะ แตก แตกล่างทั้งสองตัวเลยนะคะรอบก่อนเนาะแต่รอบที่แล้วเข้าหกเจ็ดนะคะชุดเดียวเนาะ มาเน้นกันนะคะสำหรับตัว ตัวชอบนะคะ ชุดสี่ตัวนะคะแอดชอบห้าหนึ่งสี่สองนะคะ ชุดสามตัวนะคะหนึ่งสี่สองนะคะ ห้าหนึ่งสี่ ห้าเก้าสองนะคะ แปดหนึ่งห้านะคะชอบสี่ชุดนะคะสำหรับชุดสองตัวนะคะแอดชอบ ห้าสอง ห้าห้านะคะ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่งนะคะ สี่สองนะคะ ห้าชุดเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะขอให้เพื่อนๆพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะโชคดีมีความสุขนะคะ ก็ เป็นเพียงสื่อกลางนะคะการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคเนาะไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดนะคะรับชมเพื่อความบันเทิงเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะขอให้เพื่อนๆพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะร่ำๆรวยๆนะคะ จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ